นะ อ๋อไม่อยู่ในชายคา แล้วเขาในเลยไปเลย
แอน มาดูนะคะ ตอนนี้เขากำลังจะเล่นนางกระด้งกันแล้วนะคะ
เดี๋ยวจิถูกหวย ก็ยังไม่เล่นเลย
นางกระด้งนะคะ ตอนนี้มีนางกระด้งหนึ่งนาง
ไปเอาวิชามาจากไหนบอกให้อยู่ เป็นชายคา
อันนี้ นางกระด้งกี่นางนี่นะ แน่
ให้อยู่ชายคาเขาในเลย นางกระด้งทำไมมีศาสตร์ด้วย เด็กที่กลัวศาสตร์ เดี๋ยวมันจะทำยังไง หันไปทางไกลกันเสีย มีแต่มีผัวกันด้วย แต่จะไปนั่งทับมันทั่วเนี่ย มันเขาจะตามเขาเด่น ใครจะเข้านางกระด้ง คนใครไม่เคยเห็นที่จะเล่นนางกระด้งนะครับ มาครับขณะนี้ที่บริเวณลาน อาคารอเนกประสงค์ SML ของคลองกลางทำบุญกลางบ้าน ขณะนี้จะ เล่น นางกระด้ง นางกระด้งนี่แปลก เข้าหาแต่ผู้ชาย นางกระด้งนี่เข้าหาแต่ผู้ชายไปดูเด้อ เขาจะใช้วิธี ใช้โทนนะกรอกเสียงเข้าไป อ้าว อันนี้ครูมาจากไหนนี่ ระยองนะมั้ง มีปลาร้าหนึ่งตัว ข้าว นะข้าวแดง มีอยู่ สี่ กระทง แล้วก็มี ธูปเทียนนะ กลวยนะครับนะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5กลวย6กลวยนะครับ5กลวย ตาฝาด แล้วก็มีปลาร้าหนึ่งตัว ปลามีหัวมีหาง นะพุงคงจะหาย เอาไปเช้าที่ท้องทำไมตอนนี้คลอดแล้วล่ะ คลอดแล้ว มีปลาร้าหนึ่งตัวมีหางมีหัวครบนะแล้วก็มีกลวย5กลวยแล้วก็มีข้าว นะแล้วก็มีธูปมีเทียนนะครับอ้าวแม่ทอดเป็นคนเข้า นางกระด้ง นะ ใครไม่เคยเห็นนะก็เข้ามาดูครับนะอันนี้เป็นพิธีพื้นเมืองนะเป็นประเพณีพื้นเมืองเอาอย่าเพิ่ง อะไรจะไม่ทันอะไรสั่นแล้ว อาจจะใช้เสียงโทนกล่อมนะเสียงโทนกล่อมพอกล่อมไปแล้วกล่อมไปกล่อมมานะครับก็จะมี
แอน
แม่กระด้ง
แอน หาทางวิ่งก่อนลงไหน
<laughs> แล้วมีวิญญาณ
หาทางวิ่งหนีก่อน
กระด้งมาเข้าสิง เสร็จแล้วก็จะนะ ลำกระด้งนะไปหา ท่านผู้ชมที่อยู่รอบๆนะและก็ลำเข้าใส่ นะใครหนีทันก็ทันไม่ทันก็ตัวใครตัวมัน นะแล้วก็มีกระด้งนะ แทกคอนะครับ <laughs> ระวังดีๆโดยมากจะเป็นผู้ชายนะครับ
เฮ้ยนายนี่ออกก่อนลูกเดี๋ยวเขาวิ่งหนีชนนี่นะ
เอาละครับตอนนี้กำลังบูชาเจ้าที่เจ้าทาง
นาย ออกก่อนลูก
นะขอให้เดินทางมาเข้าสิง
เดี๋ยวเขาชน
นะอย่าหลอกอย่าลวง มีอะไรถามนะ นี่ให้แม่ออนถามนะจะมีแฟนให้เขาไหม <laughs> ไปยังไงมายังไงมาเข้ากระด้ง ก็จะรำไปตามเสียงเพลงนะครับนะ ไม่มีใครเล่นง่ายๆนะครับนางกระด้งนี่นะเดี๋ยวผมหนีไปก่อน นะเราล่อได้นะครับนะล่อนางกระด้งได้นะลำกับเขาไปนะแล้วก็ล่อนางกระด้งไปนะล่อได้นะครับนะแล้วก็ลำล่อกับเขานะ ผู้ใหญ่ก็เนาะแจกแต่คดแต่หัว เปิดประคดหัวเลย ผู้ใหญ่ก็พอผู้ใหญ่ ก็ถึงก็คดหัวเอาคดหัวเอา เอาเหล็กไฟมาครับ ผู้ใหญ่น้อยผู้ใหญ่น้อยก็จะหนีอย่างเดียว คอยจะหนี ลำล่อเลยนะครับนะลำล่อนางกระด้ง นางกระด้งก็จะเล่นกับเราแล้วก็จะลำกับเรานะครับ ถ้าวิ่งหนีนะกระด้งปลิวใส่ แต่ถ้าลำด้วยนะกระด้งก็จะลำกับเรา
แอน
นะครับ
ไหนวะ
หาดูไม่ได้ง่ายๆนะครับ นะจะมีศาสตร์อยู่ข้างล่าง นะ ศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ตำข้าว แล้วก็มีกลวยอยู่5กลวยนะกลวยนี่เป็นกลวยข้าวสุก แล้วก็กลวย ธูปกลวยเทียน นะ มีอยู่5กลวยแล้วก็มีปลาร้า1ตัวนะมีหัวมีหางครบ อ้าวตะพูนพูนนะนี่นะครับจังหวะหนักกระด้ง ขยับทำไมอีกขยับมาใกล้ๆ จะใช้เสียง โทนเนี่ยนะกล่อมไปในหู สัญญาณโทนเลยตีเบิ้ลครับ ตึ้งถึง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 ตึ้ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เอาไปเลยหนู ไม่ใช่ออกทั้งก้นเลยนะเนี่ย เริ่มถึงเริ่มถึงเริ่มถึง เอาเลยคุณแม่เอ้ยเอา เอ๊ ไม่เยอะนั่น เสียงชาวเขาเผ่าซูรู เผ่าลูเผ่าซูรูโห เอ้าโห เอ้าโหเลยก็หู เอามาที่คุณแม่เลยเย้วะเนี่ย สั่นแล้วครับสั่นแล้วครับมาแล้วครับแม่กระด้งเอ้าเยี่ยมอีก มาแล้วครับแม่กระด้ง สั่นแล้วครับเริ่มสั่น
มาเลย มาแล้ว ไอ้ตอนนั้นที่เลย มอง ใส่ไหม ใส่ไหม ไอ้จะถึงโต๊ะถึงโต๊ะถึงถึงโต๊ะถึงโต๊ะถึงโต๊ะถึงถึงโต๊ะถึงโต๊ะถึงโต๊ะถึงถึงโต๊ะถึงโต๊ะถึงโต๊ะถึงมาเลยครับนางลงมาเลยครับตะวันตะวันถึงนะครับ ถึงโต๊ะถึงโต๊ะถึงโต๊ะถึงถึงโต๊ะถึงโต๊ะถึงโต๊ะถึงถึงโต๊ะถึงโต๊ะถึงโต๊ะอาณาเรื่องอารวาสนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องไปถุนนะครับตอนนี้นางกระด้ง จะออกอารวาสเลยครับ ผมขอไม้เขาแต่อาคารก่อน เอ๊ นางกระด้งอารวาสเลยครับนางกระด้งอารวาสนะครับล้ำล่อครับล้ำล่อแทกกระด้งครับแทกกระด้งถ้าดูผู้ชายจบเลยนะ
กูก็กลัวเว้ย
นี่ประเพณีเก่าเราครับ
กูกลัวแล้วเรา
นี่นางกระด้งครับแทกเลยแทกเลยครับแทกแรงๆปากไม่ฉีกไปเลย เอาเลยครับแทกไปเลย
ไม่มีใครโหเขาหูเนี่ย
โอ้ไปแล้วไงนู่นนู่น
แม่จ๋า แม่จ๋า แม่มาจากไหนจ๊ะ แม่จ๋า แม่มาจากไหนจ๊ะ
อะไรวะเขาตีไม่เข่ากันเลยไหมเนาะ
แม่ชื่ออะไรแม่ นางก็ต้องมอนอ่ะแม่รำให้ดูสวยหน่อยหน่อยสักเพลงหนึ่งก่อนครับอ้าว เพลงมาพาหน่อยขึ้นเพลงมาพาให้แม่รำให้ดูหน่อยเอ้า มาแล้วครับนะนี่ นางกระด้งนะนี่เข้าแล้วนะครับเพียงอ้าวมาลำล่อทำไมเพียง คอขาดนะ ไม่ชอบผู้ชาย แต่ถ้าผมไม่เป็นไร โอ้ยคุณแม่ทำไมลำอ่อนเกิน
ตีไม่เข่ากันเลย
โอ้เฮ้ย
ตายนะเนี่ย
ฮะ
ตีไม่เข่ากันเลยวะ
มึงไม่ไป ตีเนาะ ตีกับมึงเองเนาะ เอาละเอาละเอา ผู้ชายก็มีหน่อยเหลือเกิน เนาะ ไม่เวิง
อืม
ผู้ชายมันมีหน่อยเหลือเกิน
อืม
หยุดครับเสียงเขาจะหยุดนะ
พี่น้องก็ยังไม่มาเลยไหม
หยุดครับเดี๋ยวแม่จะเหนื่อยเดี๋ยวแม่จะทุกข์
เออ <laughs> โป่งมาเลย
เอาละครับการกระโดดล่างอะไรหลับมาแล้วเนี่ยพิธีการของศาสนาเก่านะครับเราไม่ควร เรารักษาแล้วอย่ามานะ ครับ มันสั่งเพื่อ ไอ้ศาสนาเก่าของเรานะครับ ได้กันรับวงนะครับเอาล่มนะล่มนะล่มซะล่มแท้ไม่ใช่คำไอ้กูพงคำ ทะเลาะเอ้ยทะเลาะ ทะเลาะอยู่ไหนต้องคำในช่อสิ ดนตรีก็ค่อยสัมผัส เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ล่ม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  ล่มมาไม่ใช่คำนะ แกไม่รู้ประเพณีเก่าไอ้ฉันนี่ฉันดูดี อะไรครับ ความรู้สึก เอา ฉันเข้าลมแล้วฉันเข้าลมแล้ว แม่ มาขู่กันใหญ่เลย สัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อยครับใครมาหวยงวดที่ออกอะไร เรามีสักอีกสักรอบก็ได้ครับในกองเพราะ มันคือเป็นประเพณีนะครับประเพณีเก่าของเรา อันนี้การแสดงเฉยๆหรอกแต่มันเป็นประเพณีจริงๆเลยแหละ จึงพื้นฐานของเราจริงๆเลยแหละขอขอบคุณนะครับที่ท่านมาสั่งกิจกรรมไอ้แนวนี้นะ อ้าว แสดงกันไปเพื่อความสนุกสนานของเรานะครับ เดชอบว่าเขาจริงๆเลย
แม่จ๋า แม่จ๋า โอ้ เรียกแม่ก็ไม่ได้ สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
ช่วงนี้นะครับผีนางกระด้งกำลังเข้าสิงนะครับ ก็ต้องทำพิธีการทำเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องมีการรำวงนะครับ ผีนางกระด้งออกมาแล้วนะครับผีนางกระด้ง ต้องรำวงครับรำวงอาจารย์พงษ์ เชิญแม่เวยรำวงเลย ต้องรำวงครับแก้เคล็ด ก็จะช่อตายแน่ทะเลาะร้องแน่ๆเลยนะ รำวงรำวงรำวง รำวงกองทุนเราเนี่ย เอารำวงรำวงต้องแก้เคล็ดต้องแก้เคล็ดในการรำวงครับ ตึงแต่แนวแนว แนวแน่นี่แนว ฉันนึกรักบ้านเกิด เกิดมาเป็นคนไทย เดี๋ยวนึกใหม่กันลืมข้าวลืมข้าว ฉันนี่รักบ้านเกิด
ไอ้ข้ากับอะไรไปควรถามเรื่องเบอร์น่ะ เบอร์ออกอะไร แม่จ๋า แม่สวยเกิน ผมจะได้แม่ว่าชื่ออะไรไง อ๋อนางกระด้ง นางกระด้งมอน
กระโดดสิไกเด็กกระโดดสอง
อ๋อ วันนี้มาไหนกันนี่มาให้ลูกหลานดูเนาะนี่จะรับให้สวยลูกหลานนะอ้าวเชิบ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 
อะไรสาวบ้านก็ได้ใส่เกิด มาแต่นายแม่เอ้ยทำหน้าเงยเอิบเอิบแต่งตัวดูสมัยใหม่เป็นจังได้แม่บ่ได้เกิด เจ็บเกิด
ฉันนึกรักบ้านเกิดฉันนึกรักแผ่นดิน ถิ่นที่ให้กำเนิดเราเกิดมาเป็นคนไทย เอาแอนลูกครูไปไหนเพื่อนวะเนี่ย ฉันนึกรักบ้านเกิดเราเกิดมาเป็นคนไทย เมื่อที่อันยิ่งใหญ่ เอาไอ้โลดไอ้โลดไปไหนไอ้โลด ไอ้นักดนตรี ฉันนึกรักบ้านเกิด ฉันนึกรักแผ่นดิน ถิ่นที่ให้กำเนิดเราเกิดมาเป็นคนไทย เกิดแล้วออกหลังคาแล้วหลังคาแล้วหลังคาแล้วเอ้ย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 ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่ฉันนึกรักบ้านเกิด ฉันนึกรักแผ่นดิน ถิ่นที่ให้กำเนิดเราเกิดมาเป็นคนไทย เอาเลยเอาเลยเอามา เตะแม่งเลยไอ้โรดไอ้โรดไอ้ที่เป็นตาล้ำอ่ะไม่ได้เลย เอาได้ไอ้โรดไอ้โรด
เฮ้ย
ฉันนึกรักบ้านเกิดเกิดมาเป็นคนไทย ไอ้บ้า ไอ้ ฉันนึกรักบ้านเกิด
แต่ผู้หญิงก็ไม่ทำใช่ไหม
ฉันนึกรักแผ่นดิน
เสียวๆคือกันดอกนะ
แผ่นที่ให้กำเนิดเราเกิดมาเป็นคนไทย
ทำไหมน่ะ แน่
จำได้แค่นี้ไอ้รถนะ
ก็รออย่างนี้เลยเออผู้ชายก็เนาะ เออนางใหญ่ก็ให้ผู้ชายมารอดึงมาเฮ้อพอแกได้เล่นสนุกสนุกเนาะ
แต่น้ำมีปลาดุกชมที่หลับลมลอยทำนานิสัยคนไทย ส่วนใหญ่นะมีใจเมตตามีพุทธศาสนา ไอ้โลดไอ้เชี่ยแม่งปล่อยมันทิ้ง ใจคนไทย ส่วนใหญ่นะมีใจเมตตา
ใจนางนั้นมันดังทางรถ กบเหลือจากทะเลเจ็บปวดใจจังฉันชอบใจจริงแต่ผู้หญิงรวนเล ใจนางแค่ดังรถเมรักไม่ถักเท ไม่เห็นจริงถือว่าลูกสวยเล่นรักรวยทิ้ง จริงอยู่ในนอนนาง โอ้ยเก็บไปจับทำไมเขาออกแล้ว ก็เหนื่อยนะ โอ้ ครับ มา ขอบคุณมากครับนี่เป็นนางกระด้งนะ ถ้าผู้ชายเนี่ยจับไม่ได้มันออกทันที นะแต่ ผู้ชายไม่ได้นะถ้ามีกระด้งอยู่ในมือ ก็ใช้กระด้งเนี่ยเป็นอาวุธ นะออกไปแล้วครับนะนางกระด้ง
อาจจะเตือนครับ อันนี้คือประเพณีของบ้านเรานะครับอย่าไปคิดอะไรมากนะครับ ยังไม่ได้ไอ้โคกไอ้สากเนี่ยนะเตรียมสากไว้เนี่ยเอามา ไอ้สากอะไรเนี่ย เรามาลองทำดูดิเอ๊ะจะได้มันรู้ แต่ได้ไม่รู้หรอกประเพณีเก่าเป็นยังไงมาอย่างไงเอาตีทุน เอ๊ะเอาสากมา แสดงมันจบ เด็กน้อยทุกวันนี้ไม่รู้มันขี่แต่มอเตอร์ไซค์แต่เป็นแฟนอยู่ เอา อีก ฮัลโหล ไม่เอาสันเนาะ เอาสั่งมาสั่งมา ช่วงก็จะหมอเพลงจะมาเนี่ยมันนานหรอกนะ เดี๋ยวไม่รู้ มาถามมาถาม ฮัลโหลเทสฮัลโหล อ้าวมา
ใช่ไหมป้าพา
มีกิจกรรมอะไร
เห็นเหรอเว้ยเดี๋ยวค่อยไปดู
มีอะไรกันที่โดน ทำที่โดนก่อน
นี่ แกมือไปบังหน้ากล่องทำไม
โต๊ะคึมคึมโต๊ะคึมคึม
เห็นหมดนั่นแหละ
ไม่เอาหรอก
เดี๋ยวต้องไปเปิดดูอีกทีนึงอันนี้ยังไม่ได้อัดเลย
เอาทีเดียวพอ อ้าวถึงโต๊ะคึมคึมโต๊ะคึมคึม
อันนี้แค่ถ่าย แล้วมันจะมีเสียงพูดออกมาด้วย มีหมด
อันนี้เป็นกองชาวบ้านเรานะครับสมัยก่อนนี่เขาลำเป็นอย่างนี้เนี่ย ไม่ต้องหาเอโทนเนาะแต่ก่อนเนี่ย ของท้องไหนเราก็ไม่เอานะ เอาไงจะลองคาราโอเกะยัง เอายัง